ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้จิมจะชวนมาทำเมนูขนมไทยนะคะ ที่มีความอร่อย มีความสวยแล้วก็ปราณีตเป็นขนมดอกไม้สีม่วงนะคะ นั่นก็คือขนมช่อม่วง แล้ววันนี้จิมเลือกทำเป็นไส้รวมมิตรนะคะ เพราะว่าชอบกินหลายๆไส้ก็เลยเอามารวมกันค่ะ ขนมช่อม่วงนะคะ เป็นขนมที่มีความสวยแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าขั้นตอนและก็วิธีทำเนี่ยไม่ยากจนเกินไปแน่นอน ใครก็สามารถทำตามได้ถ้าดูคลิปนี้นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากครัวพิพิไล แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนของไส้ขนมค่ะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกนะคะ มีน้ำมันพืช เกลือ แบะแซ ซีอิ๊วขาว หอมแดงสับ หัวไชโป๊หวานสับ น้ำตาลปี๊บ เนื้อกุ้งสับ เนื้ออกไก่สับ ส่วนผสมของแป้งนะคะ ก็จะมีน้ำมะนาวคั้นสด เราจะเอาไว้ผสมกับน้ำดอกอัญชันนะคะ เพื่อให้เปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะ มีน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว มีดอกอัญชันนะคะ จิมใช้เป็นดอกสด หรือใครจะใช้เป็นดอกแห้งก็ได้ แล้วก็กะทิวันนี้จิมใช้เป็นไทยโคโค่ค่ะ วันนี้จิมเลือกใช้เป็นกะทิไทยโคโค่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใช้เป็นกล่องเล็กขนาด 250 ml ค่ะ ก็คือใช้หมดพอดีไม่ต้องเหลือเก็บสะดวกดีค่ะ มาดูส่วนของเครื่องเคียงกันบ้างค่ะ ก็จะมีกระเทียมเจียว แล้วก็น้ำมันที่ได้จากการเจียวกระเทียม จะเอาไว้ทาขนมนะคะ เพื่อให้หอมดีค่ะ มีพริกขี้หนูสวน ผักก็จะมีผักกาดหอมแล้วก็ผักชีค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมผัดไส้ขนมก่อนนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ใช้เป็นน้ำมันพืชที่ได้จากการเจียวกระเทียมก็ได้นะคะ มันจะหอมดี จากนั้นใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้นะคะ ลงไป หรือเรียกว่าสามเกลอก็ได้ค่ะ แล้วก็ผัด พอเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ ให้ใส่หอมแดงซอยลงไป จะซอยหรือว่าปั่นก็ได้นะ จิมใช้วิธีการปั่นค่ะง่ายดี ผัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่เนื้อกุ้งสับนะคะ จิมใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ ตามด้วยอกไก่สับ สับแบบละเอียดเลยนะ ผัดคลุกๆพอเข้ากันค่ะ ใส่หัวไชโป๊หวานสับลงไปค่ะ ถ้าหัวไชโป๊หวานที่เราซื้อมามีรสชาติเค็มเกินไปก็ให้ล้างน้ำก่อนได้นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ค่อยๆใส่ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไปชิมไปค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ ยีๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่นาบกระทะเนาะ มันจะได้สุกทั่วถึง ผัดจนเนื้อไก่เนื้อกุ้งสุกดีนะคะ ลองชิมรสชาติดูได้นะคะ ปรุงให้รสชาติออกหวานๆเค็มๆค่ะ แล้วก็จะใส่แบะแซลงไปนะคะ เพื่อให้ไส้มีความเหนียวค่ะ เวลาที่ปั้นเนี่ยจะได้ปั้นง่ายๆนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่ถั่วลิสงนะคะ ผัดไปมาจนไส้แห้งดีเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็พักไส้ไว้ให้เย็นค่ะ ดอกอัญชันเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปค่ะ เราจะแช่ไว้นะคะ จนได้สีตามต้องการค่ะ ตอนนี้เราได้น้ำเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อให้เป็นสีม่วงจะได้สมกับชื่อขนมช่อม่วงค่ะ จากสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงละ จากนั้นเตรียมผ้าขาวบางนะคะ เราจะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆนะ ผ้าขาวบางก็ทบสัก 2-3 รอบนะคะ น้ำจะได้ใสดี เราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยไปผสมกับแป้งค่ะ ไส้ขนมที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะ เราก็นำมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ก็หยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือบีบๆค่ะ ให้ปั้นให้เป็นก้อน ต่อมาก็จะมาเตรียมส่วนของการทำแป้งนะคะ เตรียมกระทะทองเหลือง หรือใช้เป็นกระทะเทฟลอนก็ได้ค่ะ ใส่แป้งทุกอย่างลงไปนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คนแป้งกับน้ำตาลทรายก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ แล้วก็จะใส่กะทิไทยโคโค่ลงไปนะคะ วันนี้จิมใช้เป็นกล่องเล็กนะคะ สูตรนี้จะใช้กล่องเล็กหมดพอดีไม่ต้องเหลือเก็บเลยค่ะ เขย่ากล่องก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ใส่กะทิหมดกล่องเลยค่ะ สังเกตที่สีของกะทินะคะ จะมีทั้งความขาวแล้วก็ความข้นเลย มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ คนกะทิกับแป้งให้เข้ากันก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าได้สีเข้มแล้วก็เติมน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ คนให้แป้งละลายก่อนนะคะ ถ้าชอบสีเข้มๆก็ใส่เยอะได้นะคะ บางคนก็ชอบสีอ่อนสีเข้มไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครชอบสีอ่อนก็ใส่น้ำอัญชันนิดนึง แล้วก็เติมน้ำสะอาดใส่เพิ่มได้ค่ะ ดูให้แป้งละลายดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นตั้งไฟไม่งั้นแป้งจะเป็นก้อนค่ะ มันจะกวนยาก นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟอ่อนนะคะ ใช้พายคนไปมาแบบนี้นะคะ ดูจนแป้งสุกดีเลยค่ะ วิธีสังเกตว่าแป้งสุกดีนะคะ ก็คือแป้งจะใสแล้วก็เป็นก้อนเดียวกันนี่ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ เราก็กวนจนแป้งเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้จะนำออกไปนวดข้างนอกนะคะ เอาแป้งข้าวเจ้านะคะโรยเป็นแป้งนวลค่ะ แล้วก็นวดแป้งนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดมือค่ะ ต้องนวดตอนที่ร้อนนะคะ ถ้าเย็นแป้งจะแข็งค่ะ เราจะเตรียมแป้งไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำขนมช่อม่วงกันค่ะ เตรียมใบตองนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันที่ได้จากการเจียวกระเทียมเนี่ยทาให้ทั่วๆใบตองเลยค่ะ กันขนมติดนะคะ น้ำมันเจียวมันจะหอมดีค่ะ แล้วก็ทาบางๆให้ทั่วๆ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำขนมช่อม่วงกันค่ะ ต้องทำขณะที่แป้งยังอุ่นหรือว่าร้อนอยู่นะคะ ถ้าแป้งเย็นจะทำให้แป้งแข็งได้ค่ะ เราจะตัดแป้งเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ พอที่จะหุ้มไส้ขนมได้ค่ะ จากนั้นจะใช้แหนบที่เป็นแหนบจีบดอกเนี่ยค่ะ เป็นการจับจีบดอกของขนมช่อม่วงนะคะ แล้วก็มีแป้งด้วยนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเป็นแป้งนวลค่ะ เพื่อทามือ แล้วก็ใช้แหนบเนี่ยจุ่มลงไปในแป้งแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อกันติดค่ะ แผ่แป้งเป็นแบนๆนะคะ วางไส้ขนมลงไป แล้วก็หุ้มแป้งให้มิดเลย แป้งส่วนเกินก็เด็ดทิ้งได้นะคะ ถ้ามันเยอะเกินไป จากนั้นเคาะฐานเบาๆนะคะ คล้ายๆกับขนมสาคูค่ะ วิธีจับดอกนะคะ บางคนก็จับจากข้างบนนะคะ ลงไปข้างล่าง บางคนก็จับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนาะ แล้วแต่ถนัด ส่วนตัวจิมเนี่ยชอบข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เพราะว่ามันจะมีที่จับตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้แหนบเนี่ยค่ะ คีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนิดนึงค่ะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกลีบดอกไม้ค่ะ คีบดึง คีบแล้วก็ดึงยืดๆนิดนึงค่ะ คีบดึงแบบนี้ค่ะ ไปจนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ส่วนของชั้นแรกนะคะ พอชั้นต่อมาเราก็สับหว่างนะคะ นี่ค่ะ คีบดึงเหมือนเดิมเลย ทำจนแบบว่าครบรอบเลยนะคะ แล้วก็วนขึ้นไปใหม่ค่ะ จนถึงข้างบนเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้นะคะ เป็นขนมช่อม่วงค่ะ เห็นไหม วางไว้ในถาดนะคะ ที่เราทาน้ำมันไว้เนี่ยค่ะ กันขนมติดเนาะ ขนมช่อม่วงที่ทำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างแป้งแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ล้างเศษแป้งขาวๆออกนะคะ เวลาที่นึ่งเนี่ยขนมจะได้สีสวย หรือถ้าใครมีฟอกกี้นะคะ ใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็เคาะน้ำออก ต่อมาก็เตรียมซึ้งต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ เอาขนมที่เราเตรียมไว้นะคะ ขึ้นมานึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ระหว่างที่นึ่งนะคะ ให้ทาด้วยน้ำมันเจียวกระเทียมค่ะ จะได้หอมๆนะคะ ทาข้างบนแบบนี้ค่ะ แตะๆนิดนึง จากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็นึ่งให้ขนมสุกเลยนะคะ ขนมช่อม่วงเป็นขนมที่สวยแล้วก็ดูหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ จิมขอใส่กระเทียมเจียวเยอะๆนะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะ จิมทำดอกไม่ใหญ่มากเนาะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ทำดอกใหญ่แล้วมันกินยาก ก็เลยต้องทำดอกเล็กๆนะคะ กินชิ้นละคำพอดีค่ะ น่ากินเนาะ แป้งนุ่มนะคะ มีความมันหอม เพราะจิมใส่กะทิลงไปในแป้งนะคะทำให้แป้งเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็มีความมันมากๆเลยค่ะ คือมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ คือมันจะมันๆหอมๆได้กลิ่นกะทิอ่อนๆด้วยค่ะ ดีค่ะ แล้วใส่กระเทียมเจียวเยอะๆนะคะ อร่อยเลยขออีกสักคำนะคะ นี่ ทีนี้ลองพริกขี้หนูสวนสักเม็ดด้วย ใช้ได้เลยค่ะ ต้องลองนะคะ ใครที่ชอบเมนูขนมไทยๆ หรือว่าขนมที่แบบว่าปราณีตแบบนี้นะคะ หรือว่ายังไม่เคยกินอยากจะลองทำก็สามารถทำได้ คือขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้เยอะเนาะ แล้วก็ไม่ได้วุ่นวายด้วยค่ะ ใช้เวลานานตอนที่จับจีบดอก พอเริ่มชำนาญแล้วมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะทำยากหน่อย แต่พอทำบ่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มแบบง่ายแล้วก็สนุกกับมันแล้วค่ะ รสชาติของไส้ขนมนะคะ จะมีความเค็ม ความหวาน ครบเครื่องเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวแป้งนะคะ มีความนุ่ม มีความเนียน แล้วก็มีความมันค่ะ เพราะว่าจิมใส่กะทิลงไปนะคะ จิมใช้เป็นกะทิไทยโคโค่ค่ะ สมแล้วค่ะที่เป็นกะทิคู่ครัวแม่ครัวตัวจริง หอมมันเข้มข้นถูกใจมากๆค่ะ ต้องลองเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็คือซื้อ 3 แถม 2 ซื้อ 3 กล่องใหญ่ขนาด 1,000 ml นะคะ 3 กล่อง ในราคาเพียงแค่ 165 บาท รับเพิ่มทันทีค่ะ 2 กล่องเล็กขนาด 250 ml 2 กล่องแบบนี้เลย หมดเขตถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ รายละเอียดการสั่งซื้อจิมวางไว้ให้ใต้คลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ใครที่ชอบเมนูขนมไทยๆแบบนี้นะคะ ลองหามาใช้ดูได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.